อมรินทร์ทีวี
บอสนี่ สีสเปรย์และเคมีก่อสร้าง จำหน่ายกว่า หกสิบ ประเทศ ทั่วโลก
ตรงเนี้ยค่ะเป็นที่จอดรถปกติอะค่ะจะมีจักรยานอยู่ด้วย เราก็จะใช้พิงเอาเนาะทีเนี้ยถ้าเกิดมีผนังข้างหลังสามารถจะแขวนจักรยานได้ แขวนต้นไม้เล็กๆน้อยๆได้ หรือว่าอุปกรณ์ทำสวนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สามารถจะบังสายตาได้ด้วยค่ะ
รายการช่างประจำบ้านสัปดาห์นี้เราจะมาทำการเนรมิตโรงจอดรถกันครับคุณผู้ชม เนื่องจากเจ้าของบ้านส่งเรื่องเข้ามากับทางรายการ มีพื้นที่โรงจอดรถแต่อยากทำให้เป็นที่สำหรับเก็บข้าวของเพื่อให้เป็นระเบียบ วันนี้รายการจะมาทำชั้นวางของเพื่อติดตั้งภายในโรงจอดรถแห่งนี้กันครับ
ตั้งใจครับ
วันนี้มาทำอะไรวันนี้ไปทำกันเลย
อะไร วันนี้ไปทำกันเลยวันนี้มาทำอะไรมาทำอะไรไปทำกันเลยเฮ้เฮ้
ไปเลยค่ะ
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวพูดเรื่อยๆว่าเอา
<laughs>
อ่ะโอเคตอนนี้เรามาในโซนของรามอินทรา
ถูกต้องนะว่าเมน
นะฮะเดี๋ยวมาดูเรื่องของการบังตาสิ่งที่เราไม่ชอบใจรั้วอาจจะไม่สวยมาก
ค่ะ อืม อืม
รั้วเป็นแบบว่าคอนกรีตบล็อกคอนกรีตปูน
เฮ้ย
แล้วเราอยากจะบังมันซะ
จ้ะ
ตกแต่งมีฟังก์ชันนิดหน่อยนี่งานเสกงานสร้างงานเนรมิตอย่างนี้ก็ต้องไปเจอกับคุณโกกันเลย
อื ม อ่ะถูกต้อง
นี่
สำหรับช่างที่จะมาเนรมิตให้เราในวันนี้ ยังคงเป็นช่างโกครับคุณผู้ชม
เราจะเห็นในแบบว่าเราจะมีเหมือนตะแกรง
ครับ
ลักษณะตะแกรงเนี่ยมันคล้ายๆกับแผ่นไวเมด
อืม อาจารย์เอ๋ <laughs> สวัสดีค่ะ
พี่โกครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูแบบกันหน่อยนะครับว่า
ครับผม
อืม
เราจะทำอะไรกันบ้าง
อันนี้มันเป็นงานเหล็ก
ครับ
อืม
แล้วก็ผสมกับไม้
ค่ะ
เออ
เป็นชั้นไม้สามารถใส่ต้นไม้ได้ที่ผนัง
เออ
อืม
เป็นมูตก
ครับ
อ๋อเหล็กผสมไม้อ๋อ
การตกแต่งใช่ นะแล้วเราแบ่งเป็นงานเหล็กเนี่ยเราทำมาแล้ว
ค่ะ อืม
แน่นอน
เราทำมาแล้ว
ไม่งั้นไม่เสร็จ
เป็น
ใช่
อันเนี้ย
โครง
เป็นโครงเป็นอะไรมาแล้ว
ไม่ใช่ว่าเราไม่เก่งหรืออะไรงานเชื่อมเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ความประณีตแล้วก็ใช้ช่างที่เชี่ยวชาญ
อืม ใช่
มันใช้เวลา
อืมอืม
ใช่แล้วเราเขียนแบบให้ร้านเขาทำได้
ใช่
อ๋อเห
นะอันนี้ก็
ใช่
รอเออดีนะ
ประหยัดไปใช่ถูกต้อง
ใช่
ดีนะอืม
เหมือนเจ้าของบ้านเขาบอกว่าแล้วคร่าวๆเนาะว่ามีของอะไรจะจะวางบ้างใช่ไหม
ใช่
ใช่
อ่า
อันนี้ดีมากเลย
ใช่ใช่
อืม
เพราะว่าเวลาที่ทำชั้นวางของเนี่ย
อืม
ถ้ามีการวางแผนเกี่ยวกับของที่วางเนี่ยมันจะดีมากเพราะว่าหน้าตาที่ออกมามันจะดูพอดี
ใช่ใช่
เราเราจะเห็นในแบบว่าเราจะมีเหมือนตะแกรง
ครับ
ลักษณะตะแกรงเนี่ยมันคล้ายๆกับแผ่นไวเมดอะที่เอา
อืม
ครับ
มาปูพื้นอะ
อืม
เออ
แต่เราเอามาใช้อันเนี้ย
เป็นยังไงอ่ะ
เวลาที่เขาจะก่อนจะ
ทับกัน
เออ
เทปูนอ่ะ
อ่า
อ่ามันจะมีตัวเหล็กเส้นเส้น
ที่เป็นตะแกรงตะแกรง
อ่า
ใช
เหรออ๋
แต่อย่างนั้นแต่ว่าเราพลิก
่อันนั้นอะ
อ
ขึ้นมา
ใช่ตะแกรงเนี่ยมันเหมือนไวเมดอะไอ้ตะแกรงพวกเนี้ยวิธีการมันคือการอาร์ค
อืม อืม
เออ
ใช้ความร้อนกดมันให้มันละลาย
เป็นเป็นเ
อือหือ
อืม
พรสให้มันเชื่อมติดกันหลอมติดกัน
อ่า ใช่หลอมติดกัน
อ่าซึ่งมันแบบ
มันมันจะเป็น
ดูเรียบร้อยมากเลย
อ่าตัวอุปกรณ์มันจะเป็นอย่างนี้
เออ
มีไฟสองอันแล้วมันจะหนีบปั๊บ
อืม
เออ
ส่วนการเชื่อมเนี่ย
อ๋อโอเค
มันก็จะมีเหมือนลวดเชื่อม
อ่า
อ่า
ที่เราเรียกศัพท์ช่าง
มันมันคือมันคือสองเส้นมาแต้มแล้วมีการ
อ่
อืมที่เป็น
แต้มมันก็จะเป็น
า
จุดๆอะนะอ่
ตุ่มๆใช่
อ่าแล้วมันก็จะ
า
ใช่ใช่
มีขี้ขี้เชื่อมไม่เอา
แต่อันเนี้ยเราไม่เอาเพราะว่ามันมันจะได้เรียบร้อยอืม
ใช่
เออ
นะ
เลย
สองเนี้ยหน้าตาคล้ายกันแต่อันเนี้ยฝั่งนี้น่าจะเป็นดูเป็นเหล็กมากกว่า
อืม
อันนี้เป็นไม้มากกว่า
ใช่ อ่า
อะไรอย่างนั้น
อืม
อ่า
ประมาณนั้น
อุ้ยให้ feel อยู่นะ
โอเค
น่าจะสวยเลยล่ะ
นะนะ
เป็นสีดำไหม
สีดำ
อ่าก็คือ
อื ม
สีดำ
ดูดูพลางๆหน่อย
ใช่แล้วเดี๋ยว
จ้ะ
กล่องเหมือนลอยๆสวย
มันจะตัด ตัดด้วยสีไม้อ่อนๆ
อืม
สำหรับรูปแบบชั้นวางที่เราจะทำในวันนี้จะเป็นงานเหล็กเป็นหลักครับคุณผู้ชม โดยวันนี้เราจะทำแผงเหล็กขนาด สอง เมตรทั้งหมด สี่ ชิ้น ซึ่งแผงเหล็กในวันนี้จะเป็นลักษณะตะแกรง โดยที่เราจะมีการเชื่อมแผงเหล็กมาไว้แล้ว
ม
อ่ะ
อ่
อันนี้
า
ระวัง
า
อ๋อนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวมันจะไอ้นี่มันจะค่อมไปนู่นนิดนึง
อ๋อโอเคก็ต้อง
ได้ไหม
อ่า
ต้องเทไปนี่เสียบไปนี่อ่า
อ่าวัดก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ประมาณนี้
อันนี้เป็นแผงแรก
จ้ะ
ครับ
เนาะแล้วมันจะมีอีกแผง
โอ้จะเห็นเลยว่ามีการเตรียมไอตัวแขนไว้เพื่อ
ใช่
อืม
วางตัวบล็อก
ตัวไม้เป็นแผ่นไม้วาง
นะ
นี่อุ้ยมาอีกนี่พอระวัง
ครับ เออมีแผงหนึ่งแน่
อันนี้อีกแผงหนึ่ง
นี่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 
แผงนี้ก็จะมาต่อเนื่องกันเฮ้ยสวยว่ะโห
เท่เนาะเท่เนาะ
เดี๋ยวมันจะค่อมมันจะค่อมกันอย่างนี้
อ๋อนะครอสกันอย่างนี้โอเค
ใช่
เฮ้ย
แล้วตรงนี้เราจะวางจับคุณเนี่ย
เมื่อกี้ที่ในแบบคือมีบันไดกับจักรยาน
อ่าบันไดเราจะวางมุม
อืม
นะจักรยานแขวนนี่
นู้นจักรยานจะแขวน
เออ
บันไดพาดนู่น
นี่ อ่
อ่
แน่สวยงาม
า
า
เลย
ประมาณนี้
เนี่ยพอความต้องการชัดมันจะง่ายขึ้นเนาะ
นะครับ ใช่ถูกต้องถ้ามีของมาเนี่ยสบายเลยแล้วก็อันเนี้ยที่เห็นบอกพี่พี่โกว่ามันคือตะแกรง
ง่ายขึ้นง่ายขึ้น
ใช่
อืม
ตัวนี้บอกมันมันจะไม่เห็นค่อยเห็นรอยแต้มเลย
อยู่ด้วย
ใช่
ซึ่งสไตล์นี้กำลังมามากนะคุณผู้ชมครับ
คือการอาร์ค
อืม
คือถ้าเกิดว่าใครแต่งบ้านในแนว mid century อะไรเงี้ยเขาชอบทำไอ้
ใช่อ่า
mesh อย่างนี้มากเลยเพราะว่าเขาชอบเอาเอากระถางต้นไม้มา
อืม
ใช
แขวนเอาของมาแขวน
่ ใช่ใช่
เออมันง่ายแล้วมันสวยด้วย
อะไรเงี้ยใช่มี fitting ต่างๆสวย
ใช่ ได้
อืม
โอเคอันนี้เราทาสีเรียบร้อยแล้วเ
ใช่
ครับ
ป็นสีดำ
ใช่แล้วเดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง
อืม อืม
จ้ะแต่ว่าจะบอกคุณผู้ชมว่าราคาไม่แพงที่คิดแล้วก็
เดียว ใช
ครับ
บ่อกทำแบบให้เขาเรียบร้อยอันนี้คือพี่
ใช่
อืม
โกเขียนแบบในกระดาษไปให้เขานะ
สเก็ตไปสเก็ตไป
สเก็ตไปให้เขานะ
เอาแล้วถ้าอย่างเราสมมติเราเขียนแบบไม่เป็นเราทำไงอ่ะก็ต้องให้ช่างทำอยู่ดี
ก็ให้ช่างทำให้
อ๋อ
ใช่เพราะมันต้องมีเรื่องการวัดขนาด
เอาถ้าสมมติเดินไปที่ร้านเราไม่ไม่ได้ไม่ได้รู้จักช่างเงี้ยแต่มีภาพในหัวว่าอยากได้อย่างงี้อย่างงี้มันได้ไหม
อืม ก็ลองเปิด reference ให้เขาดูก็ได้ว่าเรา
ลองเปิด reference ให้เขา
อ๋อ
เราเราได้
ดูใช่
อ่าดีขึ้น
mood ประมาณนี้แล้วก็
ง่ายขึ้น
ใช่
ขนาดพื้นที่เราประมาณนี้
อืม
ใช่
เราอาจจะช่วยว่าจ่ายค่าดีไซน์ให้เขาแบบ
อ่า
ส่วนหนึ่งมาช่วยออกแบบให้ได้ไหม
เออเออเออ ครับ
ก็ไปดีลกันให้เรียบร้อย
ใช่มัน
เวลาคนออกแบบต้องรู้ทั้งขนาดของที่เราต้องการแล้วก็ขนาดของวัตถุดิบด้วยก็คือขนาดหน้าเหล็ก
อ่า อ่า อ๋
ใช่
นี่เราจะใช้เหล็กกล่องขนาดไหนนะ
อ
ใช่
ในการทำให้เส้นมันได้เท่า
เออ
อ่าเขาทำได้
นี้แล้วออกมาจริงเดี๋ยวนี้ reference ก็ทั่วไปหมด
อืมแต่ดูจากรายการเราก็ได้นะมีหลายเล็บเลยนะ
ใช่
โอ้โห
เยอะเลย
คุณ ไปเปิดเทปเก่าเนี่ยพี่โกดีไซน์ไว้แทบทุกแบบแล้ว
ใช่ไหม <laughs> โอเคไป
นะอ่ะโอเค
ไปไปดูแผงนู้นกันหน่อย
ไป
เออไป
ไหม
ไปไปนี่
ดูกันหน่อย
สองแผง
อ๋อ
ไงล่ะ
นี้ไง
โอ้โหนี่มันคลาสสิกมากเลยว่ะ อุ้ย
ดูแผงง่ายไหม
นี่ไงล่ะ
ชอบเลยอ่ะ
แผงกันง่ายไหมถ้าผู้ชมทางบ้านเขาอยากทำเนี่ย เขาไม่ต้องมาให้ช่างเชื่อมนี่ก็ได้
อืม
เออ
ไปซื้อไอ้ตะแกรงไวเมดน่ะถ้าทำอะไรง่ายๆก็ทำกรอบไม้
ค่ะ
เออ
แล้วก็เอาไว้เนี่ยเขาไปมิก
อืม
จบเลย
อ่า
โอเคครับอันนี้ก็เอาไปติดอีก
จ้ะ
เหมือนเดิมมุมนี้
มุมหนึ่ง ต่อจากแผงเมื่อกี้
ต่อจากแผงเมื่อกี้
อืม
อ๋อโอเค ถ้างั้นสิ่งที่ต้องทำอันแรกคือตัดตัวเหล็กให้พอดี
ตัดให้เรียบร้อยจัด
กับโครงสร้าง
จ้ะ
วางแล้วก็แล้วเดี๋ยวมาติดกัน
ครับ ไป
ตอนนี้เราจะมาทำการติดตั้งแผงเหล็กเข้ากับเสาโรงจอดรถกันครับ โดยแผงนี้จะเป็นแผงที่เราใช้แขวนจักรยาน โดยจะทำการเชื่อมกับโครงโรงรถด้านบน และยึดกับพื้นปูด้านล่าง เมื่อติดตั้งตัวแผงเสร็จแล้ว เราจะติดตั้งที่แขวนสำหรับใช้แขวนจักรยานครับ
ถึงขั้นตอนไหนแล้วจ๊ะ
อ่า
การติดแผงอย่างนี้เนี่ยมันจำเป็นต้องแม่นพอสมควรไม่อย่างนั้นมันก็
อืม
ใช่
จะไม่ไม่ได้ฉาก
ใช่
นะครับ
เมื่อกี้เราเทียบแล้วแล้วก็
ค่อยๆเราอ๋อเราตัดไปเรียบร้อย
ดูจังหวะตัดไปร้อย
อ๋อนี่ไงพอดีเลย
นี่เรา
อ๋อ
เราจะอยู่ประมาณนี้
อ่า
โอเค
เราจะเห็น
เนี่ยที่บอกว่าต้องตั้งก็คือเดี๋ยวเรายึดข้างบนก่อนใช่ไหมพี่
อืม
ใช่
อ่าแล้วก็ข้างล่างเราก็
เรายึดข้างบนก่อนทีนี้เราก็ต้องดูเรื่องดิ่งเรื่องอะไรหน่อย
เออนั่นน่ะดิ
นะเราเวลาเราเวลาเราทำงานดิ่งอ่ะแล้ว
อืม
เออ
เราไม่มีดิ่งไม่มีระดับน้ำอ่ะ
เออต้องทำไงอ่ะ
อืม
เราทำไงใช่ป่ะ
ทำไมอ่ะ
เราก็มั่ว
เอาให้
เล็ง นี่เราก็มั่วด้วยวิธีเล็งเข้ากับเส้นเสานี้
มั่วแบบมีหลักการ
อ๋อ
อ่าเวลา
เออ
ไม่เรียกมั่ว
เวลา
มั่วแบบมีหลักการ
อ่า เราก็เล็งอย่างเงี้ย
เรียกว่ากะประมาณ
เออเออเออ
กะประมาณเพราะว่า
อืมเออ
งานแบบนี้มันไม่ต้องแบบระดับน้ำเป๊ะ
ครับ
อืม
ขอให้มันดูเนี่ยพอเราเล็งไปเนี่ยผ่านสายตาผ่านเหล็ก
อืม
เส้นเนี้ย
เออ
มันก็จะไปอันนี้
ได้ได้ขนานกัน
อันนี้คือวิธีง่ายๆแบบเรา
อ่า
อ่า
ไม่มีอุปกรณ์
เอาตาเอียงทำไงอ่ะ
อ่า ไปหาหมอ
ตัดตัดแว่นเหรอ
ไปหา หาจักษุแพทย์
เออ เอามาอันนี้ได้แล้วประมาณหนึ่งแล้ว
ก็อยากจะเป็นช่างไงแต่ตาเอียงอะทำไงอะ
เออ อันนี้เราเราแค่บอกวิธีเวลาเราไม่มีอุปกรณ์
กูเหนื่อยใจมึงมาก
แหมตาเอียง
หันไปทีก็จอดแล้ว
เออ
เรียบร้อ ย
ล็อกเข้าไป
อันนี้อันนี้เราเราเรายึดไว้ก่อน
เออ
ครับ
แล้วเดี๋ยวถ้าจะเชื่อมเราก็แต้ม
ต้องเชื่อมเหรอหมอไม่ต้องเชื่อมหรอมั้ง
อืม
อ่าเดี๋ยวมีบางจุดที่จะต้องเชื่อมนิดนึง
เออนิดนึง
อืมอืม
ตัวตัวที่ตัวนี้มาติดเนี่ยขอเชื่อมตรงนี้นิดนึง
เออ เออ
โอเค
อ่า เออนั่นแหละ
โอ้ย
ยิงเหล็กต้องใช้วิธีนั้นแล้วก็เป็นอันนี้
แผงหนึ่ง
อันนู้นเหรอ
มันต้องเหลื่อมกันหน่อยใช่ไหมพี่
ใช่เนี่ยมันจะเหลื่อมอยู่ครึ่งหนึ่งครึ่ง
เท่านี้เหรอ
อะเลงเลง
หนึ่งของครึ่งหนึ่งของ
ครึ่งหนึ่งของช่องป่ะ
ช่องเนี้ยโดยประมาณโดยประมาณ
อ่าโอเค ประมาณนี้
ประมาณนี้
อ่านี่มีอ้างอิงแล้วอันนี้ก็วัดบนล่างได้
อ๋อ
เออนั่นแหละ ไม่กดแก้เลย
บอสนี่ สีสเปรย์และเคมีก่อสร้าง จำหน่ายกว่า หกสิบ ประเทศ ทั่วโลก
สนับสนุนโดย ลีโก้หนึ่งในผู้นำผลิตภัณฑ์ตู้เซฟนิรภัยกันไฟระดับโลก
นี่คือเรามีมันมีขายพี่อันเนี้ย
อะไรนะครับ
ต้องสั่งเขาทำใช่ไหม
อันนี้สั่งทำ
นี่ต้องสั่งทำ
ใช่เพราะว่า
อืม
ตัวนี้ไม่มีขายไม่เคยเห็นในช็อปเออ
ใช่ ก็คือมันเป็นเหล็ก
ครับ
หน้าหกขุนใช่ไหม
อ่
อืม
ก็สั่งให้เขาใช้เหล็กที่
า โอ้โห
ใช้เหล็กที่หน้าเดียวกัน
โอ้นี่ก็แบบตัดสั้นยาวอะไรได้แล้วแต่เราชอบ
ใช่แล้วเราก็สั่งมาก่อนแล้วเราค่อยมาแก้เมื่อกี้ตัวนี้มันก็มายาวแหละแต่
อืม ครับ
อืม
พอเราใส่ลองเอาจักรยานเทสแล้วอะ
อ๋อมันต้องแบบ
อืม
เราก็เลยเข้าง่ายหน่อย
ว่า คือคันนี้ป่ะ
ใช
โอ้ให่ญ่นะ
อุ้ยใหญ
ใช่
่
วางได้จริงเหรอ
วางได้หยิบมาเด็
ลองได้ปะ
แต่วันนี้มันดูเล็กอ่ะ
ลองได้ปะ ลองได้ปะ
จริงเหรอ
อ๋อมันอ๋อไม่หนักมาก
เอา แฮนด์มาทางพี่โก
อ่ะป่ะ ปึ้ง
ปึ๊บไอ้นี่มันจะอยู่ที่
จะโดนนะ
ตรงนี้
อุ้ยแก๋ว
อ๋อโอ้ยเท่ว่ะ
แก๋วเลย
เท่ไหม
เท่ว่ะแล้วพอมันยึดพื้นอ่ะมันก็จะ
เออ
เดี๋ยวมันแข็งแรงเองใช่มันจะไม่
มันก็จะนิ่งเออ
นั่นน่ะ
ดิ้นแล้ว
อ่ะขั้นตอนต่อไปก็คือยึดพื้น
จ้ะ
ใช่พี่โกจะดูระดับเห็นป่ะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่า มุมนู้นน่ะ
ครับ
ตัวเหล็กหน้าสามมันเข้าไปประมาณห้าเซนใช่ไหม
ครับ
อืม
วิธีการก็คือเราก็วัดจากเส้นเชือกเข้าไปห้าเซน ได้ไหม นิดนึงอ้าวแล้วพอดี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 พี่ขวัญ mark หน่อยสิ
น่าสิครับ มันติดไหม
ติดติดเห็นแล้ว
นี่อ่ะ
สงสารเล็ก
อืม
เอ๊ะ
ได้แล้ว ตอบทำไมอะคะ
มาร์ครูไง
อ๋อ อุ้ยตื่นเต้น ต้องลึกเยอะไหมคะ
ไปเถอะไป
ลึกลึก
พอไหม
พอแล้ว
ว้าว
บีบีเลย
จะได้แน่นๆ
นั่นอย่าง
โอเคพอแล้ว
โอ้
เนียนกิฟ
นิ่มนิ่มเจาะอีก
อ่ะ
อันนี้แผงนี้สองแผง
เจาะอีก
ครับอันนี้เหล็กไม่เหมือนกันนะอันนั้นเหล็กกล่อง
ทำเหมือนกัน ใช่
อ่
นะอันนี้เป็นเหล็ก
ใช่
า
มันเหล็กเป็นเหล็กหล่ออ่ะ
เออเหล็กหนาหนาเนี่ยอ๋อ
เป็นเหล็กตัวยูอ่ะอ่าแต่ว่าเดี๋ยว
อ๋อ
ติดข้างล่างก่อนให้จบก่อน
อ่ะ
ได้
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวข้างบนใช้ใช้หัวยิงเกลียวอีกอย่างหนึ่ง
ผมเอง มาร์กไปแล้วเมื่อกี้อ๋อนี่ไง
นี่ไง
โอ้เย่
หัวใหม่หัวใหม่
เออจะได้จะได้มีกำลังหน่อย
โอ้นี่โคตรสว่างเลย
เออ
เออ
นี่สว่างมากเลยอ่ะโอเค
มา
จอล่างก่อน
อ่ะ สองล่างก่อนมาไปให้แล้ว โอเค
นี่
เป็นไง
เยี่ยมยอดสุดยอด
โอ้ยเหนื่อยอยู่เป็นไง
โอ้โห
เรียกผมขวัญเจาะกระแทกนี่
นี่ฮะ ก่อนต้องกระแทกก่อน
ฉายาใหม่
ไปเลยพี่เต้ไปเลย อันนี้เอง
นี่
หนาน่ะ
ไปไปไป
เจ๊เท่เข้าอ่ะ
ไป นี
ไม่ต้องใช้แรงแล้ว
่
หลังจากติดแผงจนครบแล้วก็มาถึงขั้นตอนของการตัดไม้เพื่อทำกล่องสำหรับเป็นชั้นวางครับซึ่งมีทั้งชั้นวางที่เป็นลักษณะของแผ่นไม้ที่เราจะนำไปวางบนคานเหล็กและชั้นวางที่เป็นลักษณะกล่องครับคุณผู้ชมเมื่อทำเป็นกล่องเสร็จเราจะนำไปติดตั้งที่แผงเหล็กครับ
อืม
ตอนนี้ก็มาในส่วนของกล่อง
ประกอบ กล่อง
อ่า
อืม
เออ
ไอ้ไอ้แบ็คหลังสีขาวนี่คืออะไรพี่
อันเนี้ยเป็นพาสวูด
อ่าโอเค
อ่า
ใช่ไหม
อืมอืมอืม
เราก็ให้มันโดนความชื้นก็ให้เปลี่ยนเป็นพาสวูดซะ
จ้ะ
เออจริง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 
อืม
แล้วก็ส่วนกล่องพวกเนี้ย
ครับ
เราจะทำเป็นกล่องโล่งๆไว้วางของกระจุกกระจิก
อืม
มันมันก็อากาศมันถ่ายเทอยู่แล้วไม่ต้องกลัวมันจะผุอะไรเพราะว่าตรงนี้ไม่น่าจะชื้น
ใช่ ใช่
นะ
อืม
แล้วก็อันนี้เราเคลือบสีเคลือบสีมาแล้ว
หรืออยู่นอกบ้านก็ไม่ชื้น โอเคเยี่ยม
จบ
สวยงาม
ยอด
มาประกอบอันนี้
อืม
ยึดเลยดีกว่า
กันไหม มา
มาจ้ะ
ใช่ไม่เป็นไรเอาตัวเดียวก่อนเอาตัวเดียวอ่าเดี๋ยวนะ
ไม้เนื้ออ่อนเบาๆพอ
งานง่าย
ครับ
นั่นล่ะ
ขวัญส่งสว่านให้พี่เต้หน่อยจ้า
ฝันส่งสว่างได้ค่ะอึ๊บ เอ้ยหัวมันน่ารักอ่ะ
อ่า
ไม่ดีแฮะ
โอเค โอเค
พอลึกไปให้มันแนบ
นี่เหรอ
ใช่
เออ ถ้ามันเริ่มไม่แนบก็กดใหม่เนี่ยเห็นไหมเออจบ
พอยัง
แตกแตกแตกอีกที
ได้แล้ว อีกนิดนึง
ไหนลองดินอนมันแตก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 
นิดเดียว
เออ
โอ้ย
อ้าวคราวนี้มาติดเธอ ติดขอเกี่ยว
สวยงาม
นี
โอ้ย
่ โอเค อือหือ
ต้องอีกนิดนึงไหม
ไม่ไม่ต้องแล้วไม่ต้อง อืมเสร็จแล้ว
โอเค
เอานี้เดี๋ยวอันนี้อันนี้
อันนี้ก็สั่งทำป่ะพี่
ใช่
อ๋ออันนี้คือเป็นเคสแบบวางของถูกไหม
เออ
ใช่
เป็นกระบะใช่ไหมอ่า
ใช่ เยี่ยมยอด
โหนี่แข็งแรงแน่นอนเลย
ร้อย
อันนี้อันนี้ที่พี่เต้ถือให้มันอยู่แบบ
ครับ
สูงๆหน่อย
ได้เอาอันใหญ่แขวนเป็นหลักก่อนไหมพี่
อันอันนี้เหรอ
อ้าวได้ได้ได้อันนี้ก่อนไหม
ลองอันใหญ่ก่อนเพราะเนี่ยอันยาวนั่นน่ะเออ
อันนี้อยู่ไหนคะ
อันนี้จะอยู่ประมาณนี้
ข้างล่างอ่า
ซึ่งคุณผู้ชมครับอันนี้มันปรับเปลี่ยนได้นะเนี่ย
ครับ แล้วแต่สะดวก
เออเนี่ยโอ้โหเท่ว่ะ
เท่ไหม
ดีเนาะ
เฮ้ยมันลอยนะมันเท่มากอ่ะ
อ่าและอันนี้อันนี้เอานี้ก่อน
อันนี้
เออต้องแขวนอันใหญ่เป็นหลักก่อนจะได้รู้สเปซนะอ่าเหลือมาหน่อยนึงนั่นแหละ
โห
ว้าว
อุ้ยเราอยู่หนึบเลยเนาะ
เท่ว่ะเท่มากเลย
อ่ะ
นี่อันนี้กระบะนี้วางนี่เลย
อันนี้ด้วย
อืมเอาวางเลย
อันนี้วางไหนดีครับนี่หรอ
ได้
ได้ไหม
ลงมากึ๊บ
เฮ้ยนี่น่ารักอะไรน่ารัก
เนี่ยดูดิโอ้โหน่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารัก
มัน
เนี่ยมันคือปรับเปลี่ยนได้แน่
อืม เนี่ย
ครับท่าน
พรุ่งนี้อยากได้อีกแบบหนึ่ง
ก็เปลี่ยนได้หรือ
ย้ายเลย
ใช่
ว่าจะทำ option แบบไหนเพิ่ม
เอ
อ่า
ใส่ของแบบไหนอะไรเงี้ยเป็นที่
อ
อ่า
เป็นที่ใส่ดินสอเล็กๆมาแขวนก็ทำได้นะครับ
ค่ะ อืม
กล่องเล็กๆอะไรเงี้ยเราก็มีตัวแขวนแขวน
ก็ก็ทำ ใช่
ดีนะ
หรือแม้แต่อุปกรณ์ที่มันมีของอย่างนี้อยู่แล้วก็สามารถเอาแขวนได้พวกสวงสว่านเนี่ย
ใช่ อ่า
อืม
ค้อนคืออะไรเงี้ยแขวนได้นะครับ
ไปติดอันนู้นต่อไหม
ไปไปไปอันนั้นเป็นชั้นเนาะ
ไปไปไป
ใช่
นี่งับเขาให้
นี่ เรียบร้อยนะครับสำหรับสองแผงไม่สี่แผง
สี่แผง
สี่แผง
เออโอ้โห
สองห้อง
กลายเป็นฟังก์ชันที่แบบว่าตรงนี้น่าใช้มาก
อ่
ใช
เลย
า
จากโรง่รถปกติธรรมดากลายเป็นอะไรที่แบบว่าเก็บของได้วางของได้โชว์ได้เข้าบ้านมานี่แบบเชิดหน้าชูตาเลยครับบอกเลย
อืม ตกแต่งได้ โอ้นี่ไงดูสิตาดา
นี่
ใส่
เอ๊ะเอ๊ะอาได้เลย
เครื่องมือนี่เครื่องมือเครื่องมือวาง่นี่โอ้เท่เลย
ใส่ต้นไม้ก็ได้นะ
ดอนต้นไม้
อ่
เนี่ยไปแบกจัก
ก็ได้
า
รยานมาใส่สิ
แบบอะไรกูเป็นใครใช้ใครมึงใช้ใคร
<laughs> เมื่อกี้ชอบอะเห็นเห็นแบกทีนึงอะ
ใช้ดิลองดิ ใช้ใช้แบบ
อ่าได้อ่ะเดี๋ยวดู
เอ้ย ช่วยมันหน่อย
วาง
โอ้ยรักพ่อ
ช่วยมัน เก่งซะด้วย
นี่ เราดู
อย่าท้าอย่าท้านี่ดูดู
เอออันนี้นี่นี่ให้ดูอันนี้มียางนะ
ดู
อ่า
อันนี้คือไม่ให้จักรยานเป็นรอยเออ
อ่าเราเรียกว่า custom
เอ
ไอ
เรา custom มั้น
อ
กับความปลอดภัยด้วยนะเวลาแบบ
ใช่ไหม
คนจะโดนอ่ะน่ะเห็นไหมล่ะ
อ่ะโอเค
ครับ
นะครับก็เรียกว่า multifunction เลยนะก็เป็นแผงที่น่าจะใช้งานได้สะดวกแล้วก็ยินดีกับเจ้าของบ้านด้วยชอบมากเลยเท่ว่ะ
จ้ะ ใช่ เนาะสิริสิริรวม
ค่านี้ค่าโครงสร้างที่ห้าประมาณห้าพัน
ราคา ห้าพัน
ห้าพันอ่ะ
ค่าไม้อีกสองพันน่ะ
นิดหน่อยประมาณ
อ่า
อ่าค่าไม้ค่าทาสีค่าอะไร
นิดหน่อย
อืม
พวกนี้ประมาณนั่นแหละเจ็ดพันหกพันเจ็ด
เออ
รวม
พัน
หกพันอ่ะหมื่นนึงอ่ะถ้าตีถ้าเกิดมีค่าแรงด้วยก็อีกหมื่นนึงเบิ้ลไป
ค่าแรงพี่โกเออ
ใช่
ครับ
สองหมื่นไม่เกินสี่แผงนี้
อ่า อ่ะให้ห้าหมื่นแล้วกันไป
มึงเป็นใครเนี่ย
รวย <laughs> แล้วแต่เลย
อ๋อ อ่ะโอเคขอบคุณพี่โกมากขอบคุณพี่
อ่ะขอบคุณพี่โกค่
สวัสดีครับ
โกมากครับสวัสดีครับ
ะเย้
เรียบร้อยแล้วครับสำหรับวันนี้กับการเนรมิตโรงจอดรถให้มีที่เก็บของซึ่งใช้วัสดุหลักเป็นเหล็กโดยมีไม้เป็นส่วนตกแต่งซึ่งสามารถตอบโจทย์การใช้งานในการเก็บของให้กับเจ้าของบ้านได้เป็นอย่างดีครับคุณผู้ชม
ชอบมากจริงๆ เพราะว่าแต่ก่อนเนี้ยมันไม่สามารถวางอะไรได้เลย แล้วก็ดูไม่สวยงามอะค่ะ ตอนนี้ได้มุมใหม่สามารถวางของได้ด้วย มีประโยชน์ใช้สอยได้มากกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ
ชาดากลับมาอีกแล้วกับโชว์งานบ้านค่ะคุณผู้ชมนี่แล้ววันนี้มาพร้อมกับอุปกรณ์คู่ใจคุณแม่บ้านพ่อบ้านอีกชนิดหนึ่งนะคะ เครื่องดูดฝุ่นนี่เคยทำความสะอาดหรือเปล่ามีแต่ใช้มันเอาไปดูดฝุ่นแต่ว่าเคยจะรักษาเคยจะแกะออกมาดูหรือเปล่าว่ามันสกปรกขนาดไหนคุณผู้ชมจ๋าวันนี้ขวานกับโชว์งานบ้านนะคะก็เลยจะมาแนะนำวิธีง่ายๆในการทำความสะอาดเจ้าเครื่องดูดฝุ่นคู่ใจกันจ้า ขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะเราก็ต้องแกะชิ้นส่วนของมันออกมาก่อนนะก็จะมีทั้งส่วนของตัวกรองส่วนของเนี่ยตัวกระบอกตัวนี้ตัวกรองฝุ่นแบบนี้นะคะแล้วก็อุปกรณ์ของเรามีไม่เยอะเลยนะคะมีน้ำนะคะที่ต้องเอาไว้ล้างทำความสะอาดแล้วก็มีนี่พวกน้ำยาทำความสะอาดทั่วไปจะเป็นน้ำยาล้างจานหรือว่าผงซักฟอกอะไรต่างๆก็ได้เช่นเดียวกันนะคะรวมไปถึงแปรงแล้วก็ฟองน้ำในการที่จะขัดทำความสะอาดอุปกรณ์ของเรานั่นเองนะจ๊ะอุปกรณ์ครบแล้วนะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะเริ่มก็ต้องใส่ อุปกรณ์ป้องกันกันสักนิดนึงนะคะ ตัวมาสก์แบบนี้นะ เพื่อป้องกันฝุ่นนะคะ พร้อมแล้วเริ่มได้นะคะ นี่ถอดออกมา หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้จ้า สิ่งที่เราต้องทำความสะอาดก็คือเจ้าตัวกรองนี้เลย นี่ โอ้โห ฝุ่นเยอะมาก ก่อนที่เราจะล้างนะคะ เราก็ต้องเคาะทำความสะอาดน้องก่อน ปึงปึงปึง แล้วเราก็ใช้แปรงช่วยขัดออกแบบนี้นะคะ นี่ โอ้โห เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะได้สภาพประมาณนี้แต่ยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวเราต้องมาล้างด้วยน้ำยาทำความสะอาดกันต่อนะคะ แต่ว่ามีทริคบอกนิดนึงว่าปกติแล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบช่องๆรูๆเยอะๆใช่ไหมคะ เวลาเอาฝุ่นออกเนี่ยมันจะออกยากนิดนึง ดังนั้นต้องแบบว่าละเอียดใช้ความละเอียดกับมันหน่อยนะคะกับการใช้แปรงค่อยๆขัด และทีนี้ต่อเลยปึ้งจุ่ม อันนี้ก็เป็นน้ำที่เราใส่น้ำยาล้างจานน้ำยาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เราก็เริ่มขัดได้เลยคุณผู้ชม ปึ้งอย่างนี้เลย เราก็ขัดไปเรื่อยๆแบบนี้จนคิดว่าสะอาดหมดจดแล้วนะคะ แล้วก็เอาไปล้างน้ำเช็ดให้แห้งแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็ประกอบร่างได้เลยเนาะ นี่ขัดไปก่อน
ล้างกันล้างกัน
นอกจากตัวกรองที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่ต้องทำเหมือนกันก็คือนี่ตัวกระบอกมันนะขี้ฝุ่นเต็มเลยนะคะ รวมไปถึงตัวหัวดูดที่เราใช้ดูดมันเนี่ย ก็จะเห็นว่ามีคราบต่างๆ เต็มไปหมดเลยนะคะ นี่ต้องล้างเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้ก็ล้างด้วยน้ำ กับพวกน้ำยาปกติได้เลย ถูๆได้ แล้วก็อาจจะใช้ฟองน้ำช่วยด้วยนะคะ ก็ล้างขัดถูไปเลย ให้พวกเศษฝุ่นเศษอะไรที่มันเกาะเป็นก้อนข้างในอะไรแบบนี้ค่ะ ออกให้หมดเนาะ นี่แล้วก็ล้างน้ำ ประมาณนี้แล้วเราก็ไปผึ่งให้แห้งนะคะ อีกตัวหนึ่งตัวหัวมันก็เช่นเดียวกันนะ เห็นไหมคราบต่างๆ บางทีมันจับจนเป็นก้อนแน่นเลย เราก็ต้องล้างเหมือนกันนะครับ ถูไปเลย แล้วก็ล้างน้ำเหมือนเดิมค่ะ นี่ ออกหมดแล้วเห็นไหม แต่ถ้าพวกซอกเล็กซอกน้อยอาจจะใช้แปรงเล็กๆ หรือว่าแปรงสีฟันเก่าที่ไม่ใช้แล้วอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วเราก็นำไปผึ่งไปเช็ดทำความสะอาดให้แห้งนะคะ เท่านั้นเองก็จะเรียบร้อยแล้ว ล้างแล้วเช็ดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาประกอบกันต่อนะ แต่ว่าอันนี้ต้องย้ำนิดนึงคุณผู้ชม อยากจะให้เช็ดให้แห้งสนิทเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาไปใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าพวกนี้เนาะต้องแห้งสนิทนิดนึงนะคะ นี่ประกอบปุ๊บใส่ตัวกรองเข้าไปนะจ๊ะ ปึ๊บ นี่แบบนี้เลย ล็อกด้วยอันนี้ครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ เหมือนได้เครื่องดูดฝุ่นใหม่เลย แบบนี้พร้อมแล้วพร้อมเอาไปดูดต่อแล้วนะจ๊ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะ ที่นำมาฝากคุณผู้ชมกัน อย่าลืมนะกลับไปดูแลเครื่องดูดฝุ่นที่บ้านด้วยนะจ๊ะ นี่
ติดตามช่างประจำบ้านได้ทุกอาทิตย์เลยนะครับ
ค่ะ
เวลาไหนฮะเวลาไหน
ค่ะ ทุกวันอาทิตย์สิบโมงครึ่งถึงเที่ยงจ้าคุณผู้ชมน่าจำได้แล้วแหละ
อ๋อ ถ้าเกิดว่าจำไม่ได้ก็ไปดูย้อนหลังเอา
ครับอมรินทร์ทีวี
ครับผมครับ
เอช ดี ช่องสามสิบสี่เหมือนเดิมค่ะ
ครับวันนี้ผมขวัญธรรมและรายการช่างประจำบ้านลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.